สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัดครับช่างหยัดศรีสะเกษช่างหยัด NSR เหมือนเดิมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ฝากช่องทางการติดต่อก็มีเพจ มี Facebook ส่วนตัวมี TikTok แล้วก็ YouTube Channel นะครับช่างหยัด NSR นะครับช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษก็ได้นะครับ ก็เบอร์โทรใต้คลิป นะครับ เอาลงไว้ให้ นะช่วงนี้จะไม่ค่อยได้อ่านแชทอ่านไลน์ไม่ค่อยได้ อัพคลิปอะไรนะครับ เพราะว่างานเยอะมากนะตอนนี้เร่งงานเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบไม่ได้แชท ไม่ได้รับสายใครเท่าไหร่นะครับ งานเยอะต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู เป็นคันนี้นะครับพี่ชายท่านอาจารย์จาก สกลนครนะครับ เป็น NSR 150 SP ครับผมจัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ก็คันนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวผมจะ อธิบาย ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ รอบตัวนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวดูกัน นะ ตอนแรกว่าจะทำเป็น EP 1 EP 2 พอดีมัน ไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอดูโพยก่อนดู รายการก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่โอเวอร์ฮอนเครื่องกันก่อนนะครับ รายการ อะไหล่เครื่องยนต์ก็จะมีชุดกัดสูบนะครับ ก็ใช้เป็นอะไหล่แท้นะแท้หมด นะครับ จะมีเทียมบ้างเป็นบางอย่างนะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ ชุดกันสูบนะครับ สลักสูบนะครับ กิ๊บล็อกสลับสูบนะครับ ลูกสูบแหวนนะลูกปืนปลายก้านนะครับ ลูกปืนข้อซ้าย ลูกปืนข้อขวา ลูกปืน balancer ซ้าย ลูกปืน balancer ขวา เสื้อสูบตีปลอกแยง pot แบบใน แบบหนาของผมเองนะครับ แล้วก็แยง pot ตรงนะครับ ซ่อมเกลียวน็อตฝาสูบนะครับ ซ่อมเกลียวน็อตฝาสูบหลายรูอยู่นะครับคันนี้ ปัดฝาสูบนะครับทำเบ้าซีซีให้ขับขี่วิ่งดีขึ้นสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าเราตีปลอกไปแล้ว ก็เราก็เซตฝาสูบให้ด้วยนะครับ ชุดแผ่นคลัตช์นะครับ ชุดแผ่นคลัตช์นะฮะชามคลัตช์ก็ย้ำใหม่เปลี่ยนลูกยางนะครับ แล้วก็ ซีล นะครับ ซีลข้อซ้ายซีลข้อขวาซีลปั๊มน้ำซีลแกนปั๊มน้ำซีล balancer ซีลแกนสเตอร์หน้าซีลแกนเกียร์ซีลแกนสตาร์ทนะครับซีลวัดรอบซีลขาคลัตช์ ชุดซีลปั๊มสองทีแล้วก็ซีลแกนวาล์วนะครับ ก็มีไป12 ตัวนะครับ แล้วก็มีข้องอ2ทีนะครับ ข้องอถัง2ที นะครับ ถังพักน้ำนะครับเบิกใหม่นะ แล้วก็สีฝาเครื่องก็ทำแยกต่างหากนะครับ ตัวนี้เพราะว่าใช้เป็นสี อย่างดีต่างหากนะครับ ชุดเพลาตั้งโซ่ก็ซ่อมใหม่นะครับทำใหม่เพลาตั้งโซ่ข้างหลัง เดี๋ยวผมให้ดู นะ นี่นะครับ ซ่อมชุดเพลาต้องโซ่ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ลูกปืนคอนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นแบบเม็ดนะครับ เพราะว่าถ้วยมันยังดีอยู่นะครับ ยิงทรายพักเท้า หลังยิงทรายแผงคอ ยิงทรายสวิงอาร์มนะครับ ยิงทรายน้ำนะครับ แล้วก็เป็นปลอกแฮนด์ปลอกเร่งนะครับ เบิกแท้หมดเลยนะครับ ชิวหน้าแท้นะครับ ram air ซ้ายขวาแท้หมดเลยนะครับ ลูกปืนเพลาล้อหลัง ก็ แท้นะครับ ลูกปืนเพลาล้อหลัง แล้วก็ชุบน็อตชุบอะไหล่ทั้งคันนะครับ แล้วก็ทำสี รวมสติกเกอร์นะฮะคันนี้จะเป็น paint นะครับนี่ จะ paint สีตัวบังหม้อน้ำนี่จะ paint เป็นสี paint เอานะครับ จะสติกเกอร์จะไม่ลอกนะครับเอ้ยจะไม่ลอกเพราะว่าเป็น paint เอานะครับ แล้วก็ช่างสีทำงานง่ายด้วยนะครับ เสร็จเร็วนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์เทียมบางชุดบาง มันไม่ค่อยดีนะครับ นี่ นะครับผม มี paint หลายจุดเลยนะครับ paint ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ สติกเกอร์คำเตือนนะครับ สติกเกอร์คำเตือนก็จะเป็นพวกนี้ นะครับพวกนี้ ต่างๆ พวกแถวแผงคอ นะครับนี่สติกเกอร์คำเตือนทั้งคันนะครับ ก็จะมีติด นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องหัวเทียนประเก็นชุดใหญ่นะครับบูชเสาเสื้อมีอัดก้านประกับน็อตประกับเร่งนะครับ น็อตประกับคันเร่ง ลูกยางหม้อน้ำลูก บูชหม้อน้ำนะครับ ลูกยาง ถ้อยเสียตรงกลางนะครับ หลอดไฟสองไม้ นะครับกิ๊บล็อก ตัวเล็กนะฮะ บูชหูหม้อน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็ คันนี้ก็เกือบ100รายการนะครับ อันนี้บรรยากาศก็จะมา ถ่ายตรงลานยาง พอดีว่าจะถ่ายตรงข้างถนนกลัวรถมานะครับ อันตรายก็เลย นี่มาถ่ายตรงลานยาง จะถ่ายข้างถนนก็ไม่ได้นะครับ รถวิ่งเร็ว นะครับ ยิ่งช่วงเช้าๆ เขาไปทำงานกันนะครับ อันนี้ช่วงเช้า อันนี้ประมาณ6 โมงกว่านะครับ เวลา ก็จะมืดหน่อยนะ แล้วก็มีไส้กรองอากาศครับ ชุดซ่อมปั๊มดิส ตัวล่างนะครับ หน้าหลังเลย อันนี้ยิงทรายนะครับ ยิงทรายแล้วก็ซ่อมให้ใหม่นะครับ แล้วก็ปั๊มดิสบนนะปั๊มดิสบน เนี่ยเป็นของเทียมนะครับ เทียมอย่างดีนะครับ ดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมมีนะครับเป็นของเทียมแล้วก็ แหวนรองแป๊บเบรกนะครับ ปั๊มเบรกหน้าก็เป็นของเทียม เข็มลูกลอยคาบูนะครับน็อตปลาดาว หมวกแหวนนะเป็นสแตนเลสนะครับ ผมมองโคยไปด้วยมองรายการไปด้วย มุมกล้องอาจจะรวนไปหน่อยนะครับเพื่อนๆ น็อตปลาดาว ชุดซ่อมคันสตาร์ทนะครับ ชุดซ่อมคันสตาร์ทแล้วก็ พวก จุบลมนะครับถอดสายยางก็จะมีพวกจุบลมพวกอะไรด้วยนะครับแล้วก็ ขั้วไฟหน้านะครับเผาท่อล้างปลายนะครับทำสีให้ใหม่นะครับ พักเท้าหน้าพักเท้าหลังนะครับเป็น ของเทียมนะครับ แล้วก็น็อตยึดชิวหน้าทั่วไปนะครับมือเบรกมีรอยนิ้วนะครับมือเบรก มือคลัตช์ที่มีรอยนิ้ว แบบนี้นะครับ ให้มันเหมือนของแท้เดิมนะครับแต่เป็นของเทียมนะไม่ได้เป็นของแท้นะฮะเพื่อจะคุมงบนะครับ แผ่นชาร์จยังดีครับผมเปิดของเทียมเป็นแผ่นชาร์จยังดียิงทรายปั๊มดิส หน้าหลังนะครับตัวนี้จะใช้ยิงทรายน้ำ นี่ก็จะทนกว่าทำสีแล้วก็ง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะครับไม่ต้อง มันทนนะครับ ไม่ต้องไป ดูแลรักษามันยากนะฮะล้างแล้วก็เช็ดทำความสะอาดมันก็จะใหม่ นะครับน้ำยาหม้อน้ำนะครับ จุบยางนะครับแล้วก็ก๊อกชุดก๊อกนะฮะชุดก๊อก ก็ใช้เป็นก๊อกเทียมนะครับ แนะนำอย่าใช้ก๊อก2นะใช้ก๊อก1ตลอดถ้าน้ำมันเหลือน้อยจำเป็นจริงๆต้องไปปั๊มค่อยใช้ก๊อก2นะครับเพื่อที่ป้องกันตะกอนลงไป ในคาบูนะครับ สายน้ำมันนะครับสายน้ำมันคันนี้ใช้ไปเกือบ2 เมตรนะครับ สายน้ำมันผ่าล้างหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ชุดน็อตเสา ฝาสูบนะครับเบิกใหม่เป็นแท้นะครับ ของเดิมยืดหมดแล้วแล้วก็เกลียวเสียนะครับ สปริงดึงสวิตช์เบรกนะครับ สวิตช์เบรกหลังนะครับแหวนรอง น็อตถ่ายน้ำนะครับเป็นแหวนทองแดงนะครับ จะมีทองแดงกับอลูมิเนียมก็และอยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับไม่แน่ใจว่าคันนี้ใช้เนียมหรือทองแดงก็ คุณภาพเท่ากันนะครับ แต่การกัดกร่อนก็แหวนทองแดงจะทนกว่านะครับ ยางยึดกล่องไฟนะครับตัวนี้ยางยึดกล่องไฟใต้เบาะนะครับ ปั๊มเบรกหลังนะครับปั๊มกระทุ้งหลังอย่างดีนะดีที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับ แล้วก็น็อตยึดชุดสีน็อตยึดต่างๆแล้วก็พวกหุ้มเบาะนะอันนี้หุ้มเบาะ นะครับหุ้มเบาะใหม่ นะครับก็ หุ้ม ฟองน้ำมันยุบไปหน่อยนะครับแล้วก็ ร้านเบาะทำไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ทรงไม่ค่อยสวยแล้วก็ห่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้นะ แต่ราคาก็ เขาคิดแยกนะฮะหน้าหลังนะครับ พวกน้ำมันเทสโลต่างๆผ้าเบรกหลังนะครับสวิตช์สต็อปเบรก หลังนะครับหลอดไฟหน้านะครับ เหล็กรองบังโคลนหน้านะครับ แล้วก็จะมีค่าแรงทำสี พูดผิดค่าแรงรื้อประกอบทำสีทำเครื่องจูนรถอะไรต่างๆก็จะคิดเหมาไปนะครับ ระบบไฟต่างๆนะ พวกสวิตช์ สายนี้เดินให้ใหม่หมดเลยนะครับจากของเดิมที่มันไม่ดีนะ ก็ประมาณนี้นะกัดสตาร์ทกันแน่นๆนะครับ นี่ ก็สวยๆนะครับขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ โอเค ฟังเสียงไปด้วยดูตัวรถไปด้วยนะเดี๋ยวเดินเบาไว้ก่อน นะครับ เสียงเครื่องก็เงียบๆนะครับ เสียงเครื่องก็เงียบๆตรงนี้บรรยากาศไม่ค่อย work เท่าไหร่แมลงวันเยอะไปหน่อยพอดีมันเป็นลานยางนะครับ ลานยางของ ตานะครับ ประมาณนี้ เสียงเครื่องก็เงียบๆนะครับ ก็จะมีดังบ้างชุดคลัตช์นะชุดคลัตช์เนี่ยถ้ามันดังไปแล้วอ่ะมันจะแก้ ให้เงียบสนิทเลยแก้ยากนะครับ เพราะว่าเราย้ำคลัตช์ก็จะเป็นลูกยางเทียมทั่วไปนะครับ เสียงแน่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันดีกว่า ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็ติดครบ นะครับ เลี้ยวขวาครับผม เป็นสวิตช์เบรกเดิมติดรถก็จะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะฮะยังเป็นของเดิมอยู่ ซ่อมเอานะครับ แต่นะครับ ไฟเบรกหลังไฟเบรกหน้า นะครับไฟเบรกหลัง ไฟหน้าก็เปลี่ยนเป็นหลอด ก็สว่างนะครับสว่างเลยวิ่งกลางคืนชัดเจนนะครับ ไฟหรี่เดี๋ยวดูไฟหรี่ ตัวนี้ใช้เป็นแหวนเนียมแทนปกติต้องมีมันมีบูชอยู่ก็ประหยัดงบก็ใช้เป็นแหวนมีเนียมแทน นะครับ เราจะเบิกใส่ก็ได้นะครับที่หลัง ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะประหยัดงบ ก็เดี๋ยวดูตัวรถกันไปนะครับ นี่พักเท้าก็ยิงทรายปั๊มน้ำต่างๆนะครับ มี น็อต ปลาดาวนะครับ โซ่ยังเป็นโซ่เก่าอยู่ สเตอร์ก็สเตอร์เก่าอยู่นะครับ เวลาวิ่งก็จะมีเสียงโซ่บ้าง นะครับ ครอบสเตอร์หน้าก็เป็นของตากลมนะครับตากลมตาเหลี่ยม ตัวนี้ คันนี้มันมีมาแบบนี้ก็ใส่ให้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะประหยัดงบนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนยางนะยางเดิม ยางยังใหม่อยู่นะครับ จานฉายไฟหน้าก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ ยาง รองไฟเลี้ยวอะไรต่างๆก็มีครบนะครับ ก็ผมก็ไป test อยู่ ประมาณ ถ้าขับวิ่งก็ประมาณ100 โลแต่ถ้า test สตาร์ทอยู่กับที่เร่งจูนอะไรต่างๆก็ นานหลายวันนะเพื่อที่จะลงตัวอันนี้ผม คันนี้ก็ จูนไว้ให้มันสตาร์ทง่ายหน่อย นะครับ มันก็จะมีสะดุดนิดนึงนิดเดียวนะครับ ถ้าจูนไม่ให้สะดุดเลยก็จะ ถ้าจอดหลายวันหรือจอดอากาศเย็นๆก็สตาร์ทยากนะครับ ประมาณนี้นะครับผมพยายามประกอบชุดสีก็จะพยายามดึงให้มันเข้าที่ไม่ให้มันรั้งกันมากนะครับ เพราะว่าชุดสีเก่าเราซ่อมแล้วก็ตัวรถโครงรถอะไรต่างๆมันเป็นเก่านะครับก็เลย ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันครับนุ่มๆเลยเสียงเครื่อง ตัวนี้ก็ผมจะ ให้มันน้อยอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วก็น้ำมันเก่ามันสกปรกก็เลยเติมได้แค่นี้ก็จะ เหมือนเป็นการเช็คระบบเตือนน้ำมัน2ทีด้วยว่ามันทำงานหรือเปล่าก็ทำงานอยู่นะครับ อันนี้วาล์วทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องก่อนครับวาล์วทำงานปกตินี้โฟมรองไมค์ก็เดี๋ยว ให้ลูกค้าไปเก็บเองนะครับเพราะว่า นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรลูกค้าจะไปเก็บเอง ใช้เป็นทำเป็นงานอดิเรกนะครับ ครับผมก็เสียงเครื่องก็จะนิ่งๆครับผมจูนก็จะประมาณนี้นะฮะ เสียงเครื่องก็เงียบๆครับ จากที่ผมลองเทส150 160ก็โอเคอยู่นะครับ170ก็สั้นๆนะไม่ได้ลากเพราะว่าอันนี้เป็นเสื้อตีปอกนะครับ ประมาณนี้ ครับก็พร้อมใช้นะครับพร้อมกลับบ้านครับขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจ นะครับ ถ้าเบรกหลังก็ใช้เป็นของเทียมทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นของแท้ ผมจะไม่ได้ขัดเงาไม่ได้ทายางดำอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือล้างก็คือเอามาเลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ จะไม่ได้ ขัด เงาเคลือบเงาอะไรมันๆแบบนั้นไม่ครับผมไม่ได้ทำแบบนั้น แมลงวันจะเยอะหน่อยตรงนี้เป็นลานยาง นะครับประมาณนี้อันนี้เปิดไฟหน้าไว้นะ ผมก็สว่างนะ ประมาณนี้ครับฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคันนี้จะมีข้อเสียก็คือฝาถังน้ำมันเปิดยากหน่อย นะครับดอกกุญแจมันไม่ค่อย มันเก่าแล้วก็สึกนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูใต้เบาะ จะได้ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย นี่ครับ ไปบอกสติกเกอร์คำเตือนตอนนี้สติกเกอร์บอกแขวนหมวกกันน็อกนะครับ เบาะหน้าก็ เดี๋ยวเปิดเบาะหน้าให้ดูกัน นี่ครับก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เก็บรายละเอียดให้สะอาดสะอ้านนะครับ ก็อยู่ที่รถเราว่าโทรมเท่าไหร่ยังไงแล้วก็งบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มาสรุปงบกันที่อยู่รวมค่าแรงรวมอะไรต่างๆก็อยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ ประมาณ 60,000 ต้นๆนะครับ 65,000 ประมาณนี้นะครับ บางคันก็ไป 70,000 กว่าบางคันก็ 50,000 กว่าแล้วแต่งบแล้วแต่ ตัวรถแล้วแต่งบลูกค้านะครับ ประมาณนี้ นะครับตากลมก็จะอยู่ประมาณ 55,000 นะครับเป็นโปร RW พวกนี้ก็ 65,000 นะครับประมาณนะครับตาเหลี่ยมก็ประมาณ 50,000 กว่าเหมือนกัน นะครับน้อยกว่านี้ก็ทำได้นะครับทำได้แต่ว่า ก็อยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่ตัวรถด้วยบางคันก็ ไป 7-8 หมื่นก็มีนะครับ ประมาณนี้คันนี้ก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทรวมค่าแรงรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับรวมน้ำมันเทสรถรวมอะไรทุกอย่าง ประมาณนี้ผมก็จะทำประมาณนี้นะครับก็คือทำตัวรถทั้งคันนะครับ สีก็คือทำทั้งคันนะฮะ ก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดู รายละเอียด ที่ผมเก็บ นะฮะ ดูข้างในนะครับ ดูน็อตอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเนียนๆนะฮะ ครับผม นะฮะงบเยอะก็จะสวยไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่งบก็ประมาณนี้แหละครับงบถ้าทำรถเดิมนะไม่มีอะไรแต่งนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูเพื่อนๆดู นะครับ ประมาณนี้ สวยๆครับผม ให้ดูตัวรถใกล้ๆนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์ก็เป็นตุ้มเดิมทำสีนะครับ โฟมรองไม้ก็เดี๋ยวไปเบิกใส่ก็ได้นะฮะ นี่จอดไว้ นกมา ขี่ใส่ นะนี่ผมก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดเงาอะไรก็เอามาให้ดูแบบ แห้งๆนะไม่มีการเคลือบนะ ประมาณนี้ดูข้างใน เก็บรายละเอียดก็สวยสะอาดครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยรับทำทุกรุ่นนะครับไม่รับงานด่วนนะครับงานด่วนผมทำให้ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงอีกทีครับ โอ้โทษที กุญแจอยู่ท้ายเบาะ วาล์วทำงานนะครับ นะครับจะมีเสียงดังเสียงคลัตช์ดังนิดหน่อย นี่ครับ อันนี้เสื้อปอก ก็จะ clearance ไว้ยา clearance ไว้ห่างหน่อย ปากแหวนห่างหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วทำทุกรุ่นครับใครอยากทำอะไรก็ ส่งมาทำได้เลยนะครับทุกรุ่นครับแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะเพื่อนๆนะแต่ว่าก็คุ้มเงินจบนะครับ ราคาไม่มีการบวก แบบ บวกไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็คือเรา ก็ทำ ทุกจุดนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ดูรายละเอียดนะฮะ นะครับ นี่สปริงก็เปลี่ยนอะไรต่างๆนะ น็อตข้างใน นะครับ นอกใน เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ ถ้าใครติดตามผมก็จะโพสต์ ให้ดูเรื่อยๆว่า งานถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ งานอันนี้งบอยู่ 60,000 กว่าบาทนะครับ 60,000 กว่าบาท โอเคส่งมาทำกันได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ